สุดจ้า
อันนี้ sound check เสร็จแล้วใช่ไหม
อ่า
โอ้โห ที่ร้องเพราะทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเราเราต้องแบบทักทายคนดูตรงนี้ก่อน
ใช่ไหม
แบบว่าเออเป็นแบบออเดอร์ออเดอร์เตรียมตัวนะครับอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้
ฟังฟังไทยรู้เรื่องไหมครับ
ตายแล้ว
ออกไหมฟังออกไหม
สวัสดีสวัสดี
เลย
ของชราโม จุ๊บแค่นี้ชอบชอบนี่ รู้แค่นี้แหละ จุ๊บแค่นี้ชอบชอบ แล้วก็แบบ see you again ใช่ไหม
See you again
See you again เดี๋ยว
เพิ่งเจอเองนะ See you again อ่ะเราเราแนะนำตัวกันก่อนไหมเริ่มเริ่มจากฝั่งนู้นเลยก็ได้ครับมา
โอเค
มา
วิลเลียม
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ ทีละคนก่อนนะทีละคน
มา
ครับผมสวัสดีครับผมตุ้ย LYKN ครับ สวัสดีครับผม LYKN ครับ
สวัสดีครับน้อง LYKN ครับ
สวัสดีครับเบเกอร์ LYKN ครับ
สวัสดีครับ William LYKN ครับ
สวัสดีครับโฟร์ท RISER ครับ
สวัสดีครับเจมีไนน์ครับ
สวัสดีครับผม GMMTV ครับ สวัสดีครับคุณลูกพิถาครับ
ส่งใหญ่มากเลยอ่ะพี่เบิร์ด
เออผมเพิร์ทลูกพิถาเหมือนกันฮะ
นามสกุลคนสุดท้ายดูใครสิ
อยาก
สวัสดีครับน้องคีนครับ
จบใหญ่ด้วยจบใหญ่ด้วย
โอ้โหมีเสียง
มีเสียงตบมือแบบมี
เสียงไม่ตบให้
แล้วตบไม่จบเลยนะ
อันนี้ก็คือเป็นการรวมตัวของศิลปินของค่าย GMMTV หรือว่า Riser Music ในบางคนครับก็เอ่อเรามา Cambodia กันไม่ได้บ่อย ใช่แล้วก็นี่เป็นการรวมตัวที่อาจจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆครับซึ่งก็ดีใจมากที่เอ่อทุกคนมาดูในวันนี้นะครับน่าจะเหลืออีกหลายๆคนที่กำลังตามมา แต่ว่าก็คงน่าจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้มาถ่ายกราฟิกด้วยอะไรด้วย ก็มีอะไรให้เราติดตามกันเยอะใช่ไหมครับ William
ใช่ครับผมวันนี้เรามีแบบว่าโชว์ unit ด้วยนะ ก็ฝากให้ทุกคนฝากดูด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมครับคุณเพิร์ท
ใช่ใช่จ้ะ
เออครับผม
อย่าให้ทำน่ากลัว
อ่ะอ่ะจะมีทั้งโชว์เดี่ยว โชว์เอ่อโชว์วง โชว์เป็นแบบ collab กันหลายๆคนก็เอ่อมีอะไรให้เราติดตามเยอะเลย ไม่ใช่แค่เป็นเพลงแบบเรียกว่าอะไรอะเป็นเพลงที่หลายๆคนน่าจะไม่เคยเห็นเราร้องมาก่อนครับใช่ นั่นแหละไม่มีอะไรพูดแล้วช่วยพูดหน่อยพี่หลุยส์
นี่จริงๆอยากจะถามทุกคนว่าที่เราพูดอยู่เนี่ยทุกคนเข้าใจไหมครับ
เข้าใจ
โอ้
เข้าใจเนาะ
จริงว่า
วันนี้วันนี้เราจะไม่มีการเอ่อไม่มีล่ามใช่ไหม
ไม่น่ามี
ไม่น่ามี
ไม่
ไม่น่ามี
อ่าโอเคโอเค
ใช่ครับผม
เพราะว่าถ้าพูดจริงๆแล้วพูดได้แค่ บางคำจูคะเนชับชับนี่กับออฟ แค่นี้แหละวันนี้ทั้งวัน ผมสลังโอน จังหวะได้
บองโอนกำลังโอน โอนมาเลย อ่ะก็บอกเลยว่าเอ่อวันนี้ไม่มีล่ามนะแต่เราจะพยายามสื่อสารให้ได้มากที่สุดผ่านเอ่อเสียงเพลงและเสียงร้องของพวกเรานะครับ ก็เอ่อรอติดตามได้เลยบอกเลยว่าอีกไม่นานอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Soundcheck นะครับเจอกันนะครับทุกคนครับ
เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Love you เดี๋ยวกลับมาครับเดี๋ยวกลับมาครับ บ๊ายบาย